ถึงวัดแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่ครับสามล้อตาครับ สามล้อตาก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ วันนี้ของไม่มากเท่าไหร่ครับ ของไม่มากเท่าไหร่ ครับ ถ้าจะถ่ายให้ดูนะครับพรุ่งนี้จะมี จะมีกฐินแล้วนะครับแต่ แต่ก็จะมีแขกมานะครับอันนี้คืออะไรกอยนะครับกอยนะครับ กอยเด้อพี่น้องกอยเด้อนี่กอยตากแห้ง อืม จะมาเฮ็ดใส่บุญใส่ท่านมืออื่นนะครับ กอย กอยทะบะอันนี้ ไปขูดมามาแช่น้ำแล้วก็มาตากแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดอันเฮ็ดกอยนะเฮ็ดกอยนะครับ พระอาจารย์เพิ่นนะครับพระอาจารย์มาเฮ็ดเฮ็ดกอยนะครับ เฮ็ดกอยนี่ก็เป็นศาลานะครับ ศาลานะครับ วันนี้พระพระเพิ่นก็มาหลายองค์นะครับ พระเพิ่นมาหลายองค์แล้วพระเพิ่นมา มาซอยงานกฐินพระอาจารย์เนาะซอยงานพระกฐินพระอาจารย์เพิ่นมานะครับ เพิ่นน่ะทางทางที่สามล้อตาขึ้นมาเลยครับ สามล้อตาขึ้นมาโอ้ยของพระพระเพิ่นย่างขึ้นมาพระเพิ่นเดินขึ้นมา มันก็เก่งอยู่ได้สามล้อก็นอนผูกสามล้อจอดอยู่ ตาขึ้นมาซุมื้อซุมื้อเนาะ ตาขึ้นมาวัดขึ้นมาว่าซุมื้อ ตาพาเลาะเบิ่งวัดเด้อมื้อนี้ตาพาเลาะเบิ่งวัดเพราะว่ามื้ออื่นมื้ออื่นก็สิมีบุญแล้วเนาะ มื้ออื่นวันที่สิบ กับวันที่สิบเอ็ดก็สิทอดถวายยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าก็สิทอดถวายแล้ว ตาก็พายางเลาะเบิ่งวัดซะก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นอันเป็นโรงรถเก็บของแน่โรงรถแน่อ่ามีรถคันหนึ่งของพระอาจารย์มันมามีรถคันหนึ่งเนาะครับเนาะยามอยากไปไสก็ให้โยมพาไป ให้โยมพาไปนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นหอพระ หอพุทธรูปหอพุทธรูป ยาม ยามแขกคนมากก็มานอนนอนอยู่นี่ก็ได้นะครับนอนอยู่นี่ก็ได้นะ นอนนี่ก็ได้นะครับเนาะ นอนนี่ก็ได้ หอพระนะครับ ว่าเพิ่นกางไว้นะครับ มื้อนี้ก็สิตั้งโน้นเพิ่นเฮ็ดความสะอาดนะครับ เพิ่นเฮ็ดความสะอาดเพิ่นปัดตาดกวาดยุ่งเนาะ ก็ เป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะกันเนาะ เป็นเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นอืมบ่แม่นพระเด้อครับ อืมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นเนาะครับ เพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาบูรณะวัดว่าอารามเพิ่นก็ได้บุญเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เนาะ เพิ่นมาอยู่วัดอยู่ว่าบ้านเฮา เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซุมื้อ ถวายภัตตาหาร เช้าอยู่ซุมื้อนะครับเนาะ ขอให้เจ้าที่เพิ่นเป็นบุญเป็นกุศลนำกันเนาะ ตาทายทายทายวัดให้ดู ทายวัดให้เบิ่งนะครับ มันมันเป็นสำนักสงฆ์ เป็นสำนักสงฆ์ถ้ำพระเอก ถ้าเป็นวัดก็เป็นวัดถ้ำพระเอก อาจารย์พญางขึ้นมานะครับ อาจารย์เขาเขาละมาเขาละมามืออื่นบอกแค่คน
มื้ออื่น
อ่า
อื่น ร่วมมาฟังเทศน์ฟังธรรมมื้ออื่นมันมันนอนที่ละ
เออมามืออื่นนอน
มื้ออื่น
อืม จังหวัดเพิ่นก็ก็กำแพงเพชรบ่ฮะ
บ่ เมืองกาญ
บึงกาฬ
กาญจนบุรี
โอ้กาญจนบุรีเนาะ แม่นแม่นคนว่าลืม กาญจนบุรี มาปักต้นกฐินก็ จำได้อยู่ว่าว่าเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงผู้หนึ่งมา ผู้หญิงผู้หนึ่ง มาปักตั้งแต่ เริ่มเข้าพรรษาที่แรกเดือนแรกเลยครับ เริ่มเข้าพรรษาเดือนแรกเนาะ เขาก็มาปักกฐิน มาปักกฐินตาก็อยู่นี่ล่ะ ตาก็ได้พูดคุยทำอยู่ ตามพระมาตามพระมาเนาะ เนาะตามพระมา ตามพระมาเนาะตามพระมาปวดขาด้วย ปวดขาด้วย ตามพระมา เส้นทางเดินบิณฑบาต พระธุดงค์ นะครับ ผุพังหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่เขานะครับ ถ้าหากไม่มีเทคอนกรีตเทปูนซีเมนต์นี่ก็ ทางมันจะ มันลากซันนะครับมันลากซันมันก็น้ำก็จะเซาะนะครับ น้ำพุทธโซมันก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ดูดีนะครับ ถ้าเราความทำความสะอาดโอ้โหนอนพักผ่อนได้นะครับ นอนพักผ่อนได้ นี่ครับ ตาก็จะถ่ายเส้นทางขึ้นมาให้ดูให้ เอฟ ซี ตาดู แต่ก็มันก็ กลัว กลัวอะไรกลัวกล้องมันหลุดเนาะ กลัวกล้องมันหลุดตาก็ไม่ถ่ายตาก็เลยเดินถ่ายให้ดูนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่า แล้วก็เรามีป่าด้วยมี มีศาลาวัดด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะขึ้น ขึ้นเป็นขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นถ้ำพระเอกนะครับ เป็นถ้ำพระเอก ก็ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงาม นี่ก็ สร้าง ให้มันให้มันเพื่อเพื่อเป็นการ รองรับไม่ให้ดินพังนะครับไม่ให้ดินพังนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นศาลานะครับ ทางขึ้นศาลานะครับของพระอาจารย์นะครับ ทางขึ้นศาลา ก็มีบันไดนะครับ ทางขึ้นศาลานะครับ ทางขึ้นศาลานะครับ ต้นสาระ ก็มาปลูกด้วยนะครับต้นสาระครับ แต่มันก็ดีมันมีร่มไม้มีต้นไม้มีร่มไม้นะครับดีครับ แสงตะวันกำลังส่องเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ